สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้ยายวันพามมาทำบุญกับน้องต้าวหยองนะคะ แล้วก็แม่รักครอบครัวพลล่ำ แล้วก็ครอบครัวปรัดฉิมนะคะ ก็มีคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาทำบุญที่วัดหลวงลุงนะคะ แห่ต้นเงินนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะ แม่รักกำลังนับตังอยู่นะคะอ๋อ นี่นะคะก็จะได้ประมาณ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย บาทนะคะ ยังไงเราก็ไปชมคลิปกันนะคะว่าสาธุนะคะ น้องต้าวหยองก็ได้พาครอบครัวมาทำบุญที่วัดหลวงลุงนะคะ แล้วยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ น้องต้าวหยองยุคคนเดชที่จะเปิดฤดูกาลวันที่เจ็ดนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ อีกวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยายwandee ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปชมคลิปได้เลยนะคะ ดู
อิมานิ มายังปันเต ปังสกุลานิ จัตุปริรานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
หมูยอมานั่งตรงนี้นั่งลงข้างล่างลูกนั่งข้างล่างนั่งข้างล่าง
โอโนชยามะ สาธุโนปันเต
ไปนั่งกับพี่หยองเลย
ภิกขุสังโฆ
เร็วๆเดี๋ยวจะพาซื้อลูกโป่ง
โออิมา นิ
เอาลูกโป่งสองลูก
ปังสกุลานิ ความของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์